ว่าด้วยเรื่องของการพาเลาะพาเที่ยวพาชมพากินพาแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะกับเชฟแซม แล้วกับป๋าธงชัยพาเลาะที่น้ำตกอ่างผักหนาม บ่อทอง จังหวัดชลบุรี ก่อนเฮาสิไปเที่ยวน้ำตกนั่นเฮาก็เตรียมตัวใส่เสื้อแขนยาวให้เรียบร้อย ยุงป่าหลาย ก่อนเข้าไปน้ำตกก่อนขึ้นน้ำตกก็จะมีป้ายบอกว่า ให้เที่ยวน้ำตกแล้วฟ้าวลงมาหลังจากสี่โมงครึ่งสี่โมงแลงระวังช้างป่านะคะว่าซั่นเชฟแซมกับป๋าธงชัยก็พากันเดินเขาขึ้นไปใส่ระยะเวลาประมาณเกือบสองกิโลค่ะสองข้างทางก็จะมีเห็ดแน่ มีหน่อไม้แน่ มีน้ำตกน้อยๆแน่ๆแน่เชฟแซมก็ไปถ่ายรูปถ่ายคลิปจ้า เอามาให้เฮาเบิ่งพร้อมเด้ จากนั้นเพิ่นก็บอกว่ามาฮอดขั้นที่สองที่สามแล้วเฮาต้องเก็บภาพน่ารักน่ารักไปให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องน้ำตกงามบ่ด้านดาราใหญ่เพิ่นก็บ่รอช้าเห็นขอนไม้งามๆมาถ่ายให้ป๋าแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยรูปอุ๋งอิ๋งบ่ค่อยมีดอก มีแต่รูปอีป๋าทรงชัยจ้าจากนั้นสามคนเฮาก็มาร่วมถ่ายคลิปวิดีโอนำกัน มีช็อตเด็ดๆเด้พี่น้อง มาลองเบิ่งว่าสิเกิดหยังขึ้นกับอุ๋งอิ๋ง สังเกตให้ดี ข้างซ้ายมือ มีคนก้นขี้ทั่งหนึ่งคน แต่ก็ไม่หวั่นในการพาเที่ยว มื่นหินจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่หวั่นในการท่องเที่ยวในการเลาะพาชมเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันค่ะ เบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้องขึ้นมาเกือบสองกิโลน้ำตกงามงามจ้ะช่วงหน้าฝนน้ำตกจะเยอะแบบนี้ เสียงน้ำตกดังซ่าซ่าเลยจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดบรรยากาศดีๆ คุ้มค่ากับการรอคอยที่ขึ้นมาสูงมากๆ ได้ฟังเสียงน้ำตกแล้วชื่นใจบ่พี่น้อง สดชื่นมากๆเลย บรรยากาศเทิงภูเขา เย็นสบายชื่นใจจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้าอุ๋งอิ๋งจะพาพี่พาน้องไปเที่ยวหม่องใด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผู้ใดอยากให้อุ๋งอิ๋งไปเที่ยวไสแนะนำมาเด้อจ้าเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำตกอุ๋งอิ๋งถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนสิมองเห็นน้ำตกสวยงามมากๆเลยค่ะ